สวัสดีครับผมเคนชัตเมธนะครับวันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot วันนี้มาเช็คกันว่าความดีอะไรที่คุณทำไปนะครับ ความดีที่คุณเป็นผู้ให้นะครับ การที่คุณเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย ความดีนั้นจะส่งผลกับชีวิตคุณอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับผู้ให้นะครับโดยไม่หวังผลตอบแทนความดีอะไรนั้น อะไรจะเป็นผลตอบแทนสำหรับความดีที่คุณทำโอเคมาเช็คพลังงานของคุณก่อน มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะครับ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมมากๆนะครับเป็นคนที่มีความยุติธรรมสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคุณจะไม่เอาเลยนะครับคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความเด็ดเดี่ยวมีความเด็ดขาดบวกกับ สิ่งใดที่ไม่ถูกต้องคุณจะไม่เข้าร่วมเด็ดขาดนะครับ คุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ดีมีคนเข้าหาเยอะหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้นะครับผม เป็นคนที่มีความรู้ทั้งศาสตร์มืดและศาสตร์ขาวอย่างเช่นว่าดีชั่วคุณรู้ดีอยู่แก่ใจนะครับคุณรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วแล้วคุณมีความสามารถที่จะ balance ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ชั่วได้นะครับ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์เป็นคนที่ไม่สนใจกับสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ คุณสนใจแต่ผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตแต่เพียงเท่านั้น Justice The High Priestess แล้วก็ก้าวไม้นะครับโอเคมาดูต่อ การที่คุณเป็นผู้ให้เนี่ยนะครับ ความดีตรงนี้จะส่งผลให้กับคุณอย่างไรบ้าง นะครับ โหครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ คุณจะมีเงินมีทองมีใช้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบหรือส่งผลในเรื่องของความรักด้วยนะครับผม อาจจะมีเรื่องของ สิ่งใดที่คาดหวังไว้จะเป็นเรื่องของความรักความอบอุ่นก็จะได้ดังที่คุณปรารถนาความมั่นคงในชีวิตโอ้โห โคตรดีอ่ะ สี่ไม้เท้า10เหรียญ นะครับ แล้วก็เรื่องที่มีการใครทำอะไรลับหลังคุณในตอนนี้นะครับ คนที่ไม่จริงใจนะครับหรือคนที่ไม่ซื่อสัตย์ก็จะมีการกลับเนื้อกลับตัว หรือ ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยหรือจะมีการ ถอยห่างของคนเหล่านั้นด้วยนะครับคนที่คิดไม่ซื่อคนที่ คิดไม่ดีกับคุณก็จะต้องออกไปจากชีวิตคุณนะครับแต่จริงๆแล้วมันจะส่งผลในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตคุณเป็นอย่างมาก คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะครับ ความสุขสมหวัง คุณจะมีความสุขมากๆในช่วงนี้ นะครับ คุณจะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเลยนะครับ เป็นคนที่มุ่งมั่นมีความเด็ดเดี่ยวบวกกับ เป็นคนที่มีความเด็ดขาดเป็นคนที่ อยู่บนยอดภูเขาได้แบบไม่ต้องสนใจใคร จะมีคนรักนะครับคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะครับ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ในเรื่องของความรักด้วยบวกกับว่า คนที่จะเข้ามารักคุณเนี่ยเขาก็จะรักคุณมากๆด้วยหัวใจที่แท้จริงนะครับ Queen of Cup คุณเป็นคนที่มีความเต็มเปี่ยมในเรื่องของความรักหรือเป็นคนที่รักแบบไม่มีเงื่อนไขอะครับความดีอะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะส่งผล ให้คุณเนี่ยได้พบเจอกับ คนที่ดีหรือคนที่ไม่ดีเนี่ยจะต้องออกไปจากชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะครับ เราเช็คต่อ และจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ในเร็วๆนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้น เรื่องเงินทองนี่จะเฟื่องฟูมากๆเลยนะผมว่าช่วงนี้ โอ้โห ความมั่นคงความสมบูรณ์แบบ นะครับ ความรักคุณจะได้รับความรักความสมบูรณ์แบบ คุณจะได้มีการวางแผนหรือ ได้เจอที่ปรึกษาที่ดีบวกกับว่าอาจจะในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการขยับขยายในการทำงาน ในงานของคุณหรือชีวิต <coughs> ในการดำเนินการอะไรบางอย่างในชีวิตคุณเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยบวกกับว่า ช่วงนี้คุณก็จะสุขสมหวังหรือจะมีคนเข้ามามอบความรักความสมหวังให้กับคุณนะครับ โอ้โหกระเด็นออกมาเลย จะมีการตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะครับ มันอยู่ในช่วงทางเลือกของคุณนะครับช่วงนี้คุณกำลังจะต้องเลือกว่าคุณจะไปทางซ้ายหรือขวา ทางซ้ายคืออะไร ทางซ้าย ทางขวาล่ะ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะรอหรือคุณจะลงมือทำเลยนะครับ ถ้าคุณทำเลยเนี่ยผลมันก็จะเป็นไปในทางที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณยังรอคอย ผลของมัน นะครับ ไม่ต้องรอแล้วครับทำเลย <coughs> ลงมือทำอย่ารอเหมือนไพ่จะบอกว่า อย่ารอคอยให้ลงมือทำทันที อะไรที่คิดไว้ให้ลงมือทำตอนนี้นะครับมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำเพราะว่าถ้ามัวแต่รอโอกาสรออะไรเงี้ยอาจจะทำให้เสียโอกาสได้นะครับ อ่ะเช็คต่อ และ เรื่องความสุขสมหวังความสมบูรณ์แบบในชีวิต จะเป็นไปในทิศทางไหน Queen of Cup นะครับ ความรักความสุขการตัดสินใจ เนี่ยเขาไม่ให้มองที่เป้าหมายเป็นหลักครับไม่ให้รอคอย นะครับ <laughs> สี่ถ้วยขึ้นสี่ถ้วยสองครั้งซ้อนเลย ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะให้ไพ่นางฟ้าแนะนำหน่อย ช่วงนี้อยากทำอะไรให้ทำเลยตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับ ตัดสินใจให้เด็ดขาดให้มุ่งมั่นที่จะทำ เพราะว่าถ้ามัวแต่รอก็อาจจะเสียโอกาสได้นะครับ ภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีข่าวดีนะครับ แล้วก็อย่า แบบอย่าสะเอะที่จะรอคอยอย่าแบบอย่าหยุดยั้ง นะครับ การประนีประนอมบางอย่างจะเกิดขึ้นนะภายในอาทิตย์หน้า หรือ ช่วงเขาจะบอกว่าอย่าประนีประนอมในการที่จะทำอะไรนะครับแล้วก็ให้หาที่ปรึกษาหรือให้คุยกับคนที่จะเป็นประโยชน์กับเราครับอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับเราอย่าไปสนใจอย่าไปแคร์เด็ดขาดนะครับผม อ่ะข้อความจากนางฟ้านิดนึง ข้อความจากนางฟ้า ความดีหรือคนอื่นๆเนี่ยเขายังต้องการคุณนะครับ เหมือนว่า บางอย่างตอนนี้มันอาจจะยัง ทางสว่าง ให้เลือกทางสว่าง และความมั่นคงความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับผม โอเค อะไรอีกอะ ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวล ให้ตั้งใจและมุ่งมั่นในการทำความดีต่อไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดมาที่ @189ywvbh นะครับ @189ywvbh ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายสุขภาพจิต แล้วก็ การงานการเงินมั่นคงสมบูรณ์แบบนะครับความรักสุขสมหวังตลอดไปขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันนี้ตลอดอนันตกาลครับสวัสดีครับ